การชำระทางด้านจิตใจทำให้จิตใจของเรานั้นสะอาด จิตใจของเรานั้นเป็นบุญ บุญในที่นี้ก็คือมันเป็นเครื่องชำระจิต นะที่บาลีท่านกล่าวว่าอัตโนสันตานังปุนาติโสเทติติปุญญัง ว่าธรรมใดไปชำระจิตใจธรรมนั้นชื่อว่าบุญนะบุญนั้นเป็นเครื่องชำระ น้ำภายนอกที่เราอาบเราล้างมันชำระกาย แต่พระธรรมคำสอนที่เราอาบ ที่เราสดับรับฟังนะมันไปสดสงทางด้านจิตใจ ทำให้จิตใจของเรานั้นละความชั่วละความโลภความโกรธความหลง แล้วจิตใจของเราก็ได้สร้างความดี นี่เขาเรียกว่าบุญนะ บุญนะแปลว่าเครื่องชำระจิต ชำระจิตใจของเราให้ใจของเรา